นี่คือลุคแต่งหน้ากันตายเวลาเดินทางไปต่างประเทศ
เครื่องสำอางนะขนไปไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าสกินแคร์นะจะเอาไปเยอะหน่อย
หลักๆเลยนะคะพี่อาร์ก็จะใช้เซรั่มไฮยาของเลอสกินตัวนี้ทำให้ผิวอิ่มฟูฉ่ำน้ำมาก แล้วก็ใส่ไฮยาลงไปถึง 10แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยค่ะ
เปอร์เซ็นต์ ได้ใช้เซรั่มตัวใหม่ของเลอสกินนะซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกมานะคะกำลัง test อยู่ส่วนน้องกันแดดตัวนี้คิดค้นมา2 ปี
ก็มีสารสกัดตัวหนึ่งที่พี่อาร์เป็นเจ้าของงานวิจัยร่วมกับมหาลัยชื่อดังกันแดดตัวนี้นะคะเวลาใช้แล้วผิวหน้าจะ glow จะฉ่ำแล้วก็ไม่แสบหน้าไม่แสบตาเหมาะสำหรับสายที่แพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวโอ้ส่วน cushion ตัวนี้คือใช้จนจะหมดแล้วโรงงานก็ไม่ให้ตัวอย่างเพิ่มมา
แล้ว พี่
test กันมาจะ1 ปีแล้วตัวนี้สั่งผลิตไปแล้ว collab กับโรงเรียนสอนแต่งหน้าชื่อดังใน TikTok จากนั้นนะคะพี่อาร์ก็จะชอบใช้ปัดแก้มแบบฝุ่นค่ะช่วงนี้ปัดตรงแก้มนะคะ ตรงเบ้าตาตรงหน้าผากนิดหน่อยแล้วก็ตรงคางจากนั้นก็จะใช้แป้งฝุ่นที่มีความแบบว่า shimmer นิดๆแล้วก็ไม่เขียนคิ้วนะ แต่ใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลปัดคิ้วค่ะปัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลเข้ม บางครั้งถ้าลืมจริงๆก็ปัดสีดำนะทุกคน แต่ว่าเรื่องแก้มสีชมพูอ่องต่องนี่คือไม่พลาดลิปนะคะพี่อาร์ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าพี่อาร์ทำไมต้องทาลิปมากกว่า2สีแต่ทาแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าสีสวยกว่าทาสีเดียวฮะ ช่วงนี้พี่อาร์ชอบใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้ามากนี้เป็นตัวอย่างที่โรงงานให้มาเขาบอกว่ามีลูกค้าในประเทศไทยคือขายดีเยอะมากขายเป็นแสนแสนชิ้นอยากพี่อาร์ลองเอามาทำดูพี่อาร์ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะทุกคน แต่ว่ามันใช้ดีมากจริง makeup ติดทนแล้วก็หลังฉีดทำให้ผิวหน้าเราฉ่ำวาวสุดๆ แล้วนี่นะคะก็เป็น total look ของพี่อาร์ก่อนที่จะออกข้างนอกพี่อาร์ก็มีประชุมนิดนึงกับทีมงานนะคะ
ของเราแต่ยังไม่ได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยก็เลย
นี่แหละก็คือ1 วันพันเหตุการณ์แบบฉบับของพี่อาร์ค่ะ